สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดครับ วันนี้พามาชมเห็ดฟางติดเม็ด นะก็หลังจากตัดใยไป เป็นระยะเวลา 4 วันครับ วันนี้ เห็ดเริ่มจับเม็ดแล้วครับ กับโรงเรือนกากดินของเรา
เนี่ยเต็มเลย
นี่นะครับสำหรับ เม็ดเห็ด หลังจาก 4 วันที่คุมสภาพอากาศความร้อนชื้น ให้มัน แมทกับสภาพที่เห็ดฟางจะเกิดครับ ถ้าเม็ดขนาดนี้นะครับ ให้ คุมสภาพอากาศกับให้น้ำพื้นกับ ตัวโรงเรือนนะครับ ด้านข้าง อย่าไปรดน้ำใส่หน้าชั้นโดยตรง เพราะว่าจะทำให้เห็ดยุบ แล้วก็เกิดความเสียหายกับ แปลงเพาะเห็ดของเราได้ครับ แบบนี้ เราจะปล่อยไปสักประมาณ1 วันนะ ก่อนที่เราจะทำการให้ความชื้นนะครับ หรือการให้น้ำ นะบริเวณกลางแปลงก็ติดนะฮะ มาดูด้านล่างกันครับ เมื่อกี้ถาดกลางมีถาดล่าง ถาดล่างนะ ถาดล่างเห็ดก็ติดเม็ด ขึ้นมากันเยอะแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดที่ค่อนข้างออกมาพร้อมกันนะ นี่ครับ ก็จะติดแบบนี้ประมาณทั่วแปลงเลย ก็ มาดูครับ พามาชม พามาดูว่าเห็ดจะติดเม็ดแบบไหน นี่ หน้าชั้นก็แห้งหน่อยๆแหละนะครับ แต่ว่าในชั้นมันมีความชื้นที่ พอเลี้ยงได้อยู่ เราก็ดูแลแบบนี้ครับ เดี๋ยวความชื้นตอนกลางคืนนะ เราปิดโรงเรือนครับ เดี๋ยวความชื้นเขาจะขึ้นมาหน้าชั้นอีก แล้วก็ทำให้เห็ดสามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าประมาณนี้ไม่ต้อง ไป ให้น้ำเขานะ เดี๋ยวเขาจะยุบครับ เพราะว่าเห็ดค่อนข้างมาพร้อมกันแล้ว ด้านบนเนี่ยความชื้นเขาจะพอดี นี่เริ่มการติดเม็ดครับ การให้อากาศนะ ด้านข้างครับ พอดีลมมันกระทุ้งนะครับ ก็เอา ผ้าเขียวเก่าเนี่ยนะ มาม้วนๆแล้วก็ยัดไว้ ก็ช่วยได้ครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ ติด เม็ดไป แผงล่างนะ เริ่มเห็นแล้วครับ สภาพอากาศสองฝั่งมันจะไม่เหมือนกัน ด้านล่างก็เริ่มเห็นประปรายในบางจุด เนี่ยครับ นี่คือฝั่งที่ไม่อยู่ทางฝั่งแดดนะ ก็มีบ้างนะครับ ชั้นกลางฝั่งนี้ก็รู้สึกว่าบ้าใยหน่อย แต่เดี๋ยวจะทำการรดน้ำสักหน่อย แต่ก่อนรดน้ำก็ต้องสังเกตก่อนนะว่า มีดอกมีอะไรหรือเปล่า รอลมนิ่งๆนะครับ จะเปิดโรงเรือนให้หมด แล้วก็ทำการให้น้ำไปเดี๋ยวเขาก็ติดเม็ดมาครับ แบบนี้นะ นี่คืออาการที่ใยเขาเดิน มันก็พร้อมจะติดเม็ดแหละ เดี๋ยวเราให้ความชื้นไปอีกนะครับ อุ้ยเธอ นี่ครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ชั้นล่าง ฝั่งนี้จะมาช้ากว่าเพื่อนหน่อยครับ แต่ก็เริ่มเจอแล้วสำหรับชั้นล่าง เทคนิคในช่วงนี้นะครับก็ให้ดูแลเรื่องสภาพอากาศนะครับ ความชื้นของชั้นเพาะเห็ดนะ แล้วก็ดูเรื่องความบ้าใยประมาณนี้นะครับ นี่ถ้ามีอาการบ้าใยแล้วแห้งนะ ก็เดี๋ยวเราทำการโชยน้ำสักหน่อย แต่ก่อนการโชยน้ำให้เปิดระบายอากาศนะครับ ให้อากาศถ่ายเทดีๆก่อน แล้วค่อยทำการให้น้ำดอกเห็ดนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาปรับสภาพไม่ทันเดี๋ยวเห็ดเราจะน็อกไปครับ เนี่ยครับ เราก็ทำการเปิดระบายอากาศหน้าหลังเพื่อถ่ายเทอากาศนะครับ ที่มันสะสมในช่วงกลางวัน เพื่อถ่ายเทเอาอากาศเสียออกไป แล้วก็นำอากาศดีเข้ามาครับ สภาพชั้นเพาะแล้วก็อุณหภูมิที่เห็ดจะติดเม็ดได้ดีก็อยู่ที่30นะครับ30 33 34ไม่เกิน35ถ้ายืนสวยๆหน่อยก็30 31 32 33ครับ ประมาณนั้นก็จะเหมาะแก่การติดเม็ดติดดอก ถ้าจะดก เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเพาะเห็ดฟางด้วยกากดินล้วนไม่ใส่ขี้วัวนะ <coughs> แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรที่มันหนักต้นทุนเกินไปทั้งค่าแก๊สค่ากากมันค่าเชื้อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมในโรงนี้แล้ว ไม่เกิน 1,900 บาทเนี่ยครับ เห็ดเขาจะออกมาแบบไหน ดอกมันจะสวยเหมือนกับ ที่ ผสมอาหารหมักเยอะๆหรือเปล่าหรือแบบ จะเป็นเหมือน ที่ใส่อาหารเยอะๆไหมนะครับคุณภาพดอกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามกันเนี่ยครับแผงนี้ถ้ามองแบบนี้อาจจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามาอยู่ณจุดเนี้ย คือดอกเห็ดอะครับแบบเนี้ยนะครับเล็กๆเนี่ย เต็มแผงนะครับ เต็มแผงเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ เราต้องเอาใจใส่นะครับแล้วก็ดูแลดอกเห็ดอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าเป็นช่วงอนุบาลเบบีไม่ใช่อนุบาลด้วยสิเป็นช่วงเขาเรียกว่า วัยเด็ก ก่อนประถม <laughs> ก่อนอนุบาลศูนย์เด็กเล็กนะครับแต่ถ้าเขาขึ้นมาถ้าผ่านไปวันนี้นะครับพรุ่งนี้เขาก็จะ เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะโตมาอีกหน่อย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหัวไม้ขีดนะ สามารถให้น้ำได้นะครับสามารถให้น้ำได้ แต่ ผมก็จะแนะนำรุ่นเม็ดประมาณนี้เยอะๆหน่อยแล้วทำการให้น้ำเห็ดเราจะสวยเห็ดเราจะใหญ่ นะในช่วงนี้นะครับถึงมันแห้งได้นะแต่ในชั้นเพาะผมเอานิ้วจิ้มดูแล้วเขาไม่แห้งนะครับพอเขาไม่แห้งปุ๊บนะครับผมจะไม่ให้น้ำแต่ผมจะทำการให้ความชื้นโดยทางอ้อมนะครับก็คือการใช้ ถังพ่นละอองสเปรย์นะครับ แล้วก็เอาน้ำเทพื้นแล้วก็ ฉีดบริเวณกำแพงนะครับ เพื่อให้เกิดความชื้นสัมผัสในโรงเรือนในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ เพื่อรักษา ระดับ ของการเจริญเติบโตของเห็ดแต่ถ้าเราไปลดปุ๊บเนี่ยหลายคนดอกแค่นี้นะครับเม็ดแค่นี้ เห็นเห็ดดกโอ้โหกลัวดกเกินเอาน้ำลดนะครับเสร็จเรียบร้อยเลยยุบหมดนะครับยุบหมดเลย มันก็ ทำให้ เสียโอกาสนะครับในการที่จะได้ ชมเห็ดฟางสวยๆแล้วก็เก็บเห็ดขายไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เรา ต้องดูให้เป็นด้วยว่า เห็ดเม็ดประมาณไหนที่จะสามารถให้น้ำได้หรือให้น้ำไม่ได้หรือบางท่านไม่ยอมให้น้ำเลยเห็ดดกมากนะครับเห็ดดกเต็มแปลงเต็มแผง ทีนี้เกิดอาการดอกเล็กครับเพราะว่ามันแย่งอาหารกันนะ มันก็จะไม่ยอมโตนะครับมันเกิดการแย่งอาหารกันเพราะฉะนั้นนะครับสัก 30-40% มีดอกใหญ่ขึ้นมา ในโรงเรือนนะครับทำการรดน้ำได้นะ ดอกใหญ่ขึ้นมาก็คือประมาณหัวไม้ขีดขึ้นนะครับหรือเม็ดโฟมสัก 30-40% นะครับ ก็ทำการ รดน้ำให้ความชื้นพื้นโรงเรือนนะครับแล้วก็ทำการลดบนชั้นเพาะในกรณีที่แห้งถ้าแบบนี้นะครับถ้าเห็ดมัน มีความแห้งนะครับ ก็ เราสามารถ ชะงักรอได้นะครับเพราะความชื้นข้างในมันมี ทีนี้นะครับพอเขาโตขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเราเร่งให้น้ำเข้าไปเนี่ยเขาจะเร่งกินน้ำแล้วก็ขยายดอกอย่างไวเลยเพราะว่า เขากระหายน้ำมาสักระยะแล้วเขาต้องการน้ำในการเจริญเติบโตและขยายดอกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว นี่ก็จะเอาน้ำมาฉีด นะครับเดี๋ยวแผงนี้มันบ้าใหญ่ยังไม่ติดดอกเดี๋ยวจะทำการให้น้ำแผงนี้ไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการ ฉีดบริเวณรอบโรงนะครับให้ความชื้น เขาเรียกความชื้นข้างเคียงนะ ไม่ให้กระทบกับชั้นที่มีดอก แบบโดยตรงนะก็ทำการพ่นๆไปแบบนี้ครับพอดี สายยางที่เป็นโซลาร์เซลล์ตอนนี้อากาศแดดค่อนข้างคล้อยแล้วก็ ไม่น่าจะพอ นะ ก็ เราให้ความชื้นแบบนี้ครับ เมื่อเขาเจอความร้อนเดี๋ยวเขาก็ ปล่อยความชื้นออกมาระเหยขึ้นมานะครับ ช่วยได้ในตอนกลางคืนกลางคืนเราก็ค่อนข้างปิดประตูอากาศนิ่งเนี่ยมีแต่รูจั่วรูข้างความชื้นในชั้นขึ้นมาก็ทำให้เห็ดเราสามารถขยายดอกได้อยู่นะ ชั้นนี้แห้งนะครับแล้วก็มีอาการบ้าใย ก็เนี่ยครับรดน้ำไปเพราะว่าเขายังไม่ติดเม็ดนะครับ เขายังไม่ติดเม็ดหลายหลายท่านก็ถามว่ารดน้ำได้ไหมนะครับเนี่ย รดให้ดูครับให้มันมีความชื้นหน้าชั้น มีอยู่แผงเดียวครับที่จะเป็นบ้าใยกว่าเพื่อนแล้วไม่ยอมติดเม็ดนะครับ เราก็ลดให้ความชื้นไปเลยนะครับให้ความชื้นแค่ไหน ก็ให้สภาพหน้าแปลงเขาชื้นไว้อย่าให้แห้งนะครับถ้าชั้นแห้งเห็ดไม่เกิดครับ เห็ดไม่ยอมติดเม็ดแน่ แต่ถ้ามีความชื้นนะครับเห็ดสามารถเจริญเติบโตแล้วก็ติดดอกได้ เห็ดจะเจริญเติบโตได้ในสภาวะชั้นเพาะพอหมาดนะครับพอหมาดๆจะเจริญเติบโตได้ดีนะแต่ถ้าเปียกชื้นเกินไป ก็จะติดเม็ดยากหน่อยนะครับหรือความชื้นส่วนเกินมากเกินไปมันก็จะทำให้เห็ดดอกอาจจะดำๆบางๆหรือแบบฉ่ำน้ำไปนะครับ นี่การดูแลดอกเห็ดนะครับการดูแลชั้นเพาะนะครับก็ประมาณนี้ หลังจากนี้เราก็ จะไม่ทำการให้น้ำนะครับจนกว่าเห็ดจะโต เท่ากับเม็ดโฟมหรือเท่าลักษณะหัวไม้ขีดนะครับก็จะให้น้ำโดยรอบนะฝั่งทางนี้จะไม่แตะต้องบนแผงเลยนะครับแห้งขนาดไหนก็จะไม่แตะต้องบนแผงจนกว่าเห็ดจะโตเท่าที่ผมบอกนะจะเป็นการให้น้ำทางอ้อมนะครับแล้วก็ ให้น้ำตรงฝาผนังนะครับเพื่อให้เกิดความชื้นสัมผัสภายในโรงเรือน นะ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ไม่แตะต้องนะครับ ฝั่งนี้มันอยู่คนละฝั่งนะครับการรับแสงการอะไรแสงมันต่างกันเพราะฉะนั้นเห็ดมันไม่จำเป็นต้องติดมาพร้อมกัน6ถาดหรอกนะ ฝั่งไหนพร้อมเขาก็จะมาก่อนนะครับฝั่งไหนเขาพร้อมทีหลังเขาก็จะมาทีหลัง นี่แหละหน้าที่ของการทำการนึ่งอบ วัสดุเพาะแล้วก็ การดูแลเรื่องกองหมักให้ดีนะครับมันช่วยยืดอายุเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเห็ดเราจะติดเม็ดตอนไหนหรือจะออกมาตอนไหนพอการนึ่งดีนะครับการหมักวัสดุดี พวกลากวนก็จะมาช้าพอลากวนมาช้าโอกาสที่จะได้เห็ดของเรามันก็เพิ่มขึ้นถ้าเห็ดมาไวใครนึ่งไม่ดีถ้าเห็ดมาไวมัน ก็ดีไปนะครับแต่ว่าถ้าเจอจังหวะว่านึ่งไม่ดีอบไม่ดีแถมเห็ดมาช้าแล้วก็ลามากวนก่อนนี่ก็คือเสร็จเลยนะครับมันก็เป็นการ บั่นทอนโอกาสตัวเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกกระบวนการในการเพาะเห็ดมันสำคัญทำให้ดีที่สุดนะครับถ้ามันจะเสียก็ให้เสียเพราะสภาพอากาศนะอย่าให้มันเสียเพราะว่ามาเสียใจทีหลังว่าตัวเอง หมักกองไม่ดีหมักยังไม่สมบูรณ์นึ่งไม่ได้ นะครับอย่าให้มาเกิดปัญหาตรงนั้น นะ ก็เอาให้เป็น ลักษณะการทำที่ชัวร์ที่สุดรอบคอบที่สุดนะครับในแต่ละรอบในการทำเห็ดเนาะ มันก็อาจจะมีได้เยอะได้น้อยเสมอทุนนะครับแต่มันไม่ขาดทุนหรอกนะครับถ้าทำทุกรอบให้มันดีนะครับมันไม่ขาดทุนอย่างขาดทุนมากสุดมันก็คือเสมอทุนนะครับ เนี่ยชั้นบนก็ติดมาแล้วนะครับนี่ ชั้นบนฝั่งแดดนะ เนี่ย เดี๋ยวก็ จะเอาน้ำอีกเป้นึงมาฉีดด้านข้างกับกำแพงนะครับให้เกิดความชื้นความเย็นสักหน่อยลดอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับสำหรับการดูแลเห็ดในช่วงการติดเม็ดนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับถ่ายเทอากาศอากาศแบบไหนถึงจะเรียกว่าดีนะครับเดินเข้ามาให้รู้สึกว่าหายใจคล่องหายใจโล่งหรือสภาพอากาศใกล้เคียงข้างนอกมากที่สุดมีความอบอ้าวบ้างนะครับแต่ว่าไม่ฉุนไม่เหม็นกลิ่นแก๊สนะครับไม่แสบตาหรือหายใจสะดวกนะครับเห็ดชอบความสะอาดนะครับแต่ชอบอากาศร้อนชื้นชอบความบริสุทธิ์ของอากาศแต่ชอบแบบร้อนชื้น ถังที่2นะครับให้ความชื้นบริเวณรอบนอก กำแพงนะครับ พื้น ตอนนี้ข้างในรู้สึกว่ามีความชื้นสัมผัสขึ้นมาแล้ว หลังจาก ที่มันแห้งมานะครับก่อนที่เราจะมาเปิดระบาย นะครับ น้ำช่วยได้ครับการลดน้ำบริเวณรอบข้าง แล้วก็รอบตัวโรงเรือน ผนังโรงเรือนนะครับช่วยได้มาก อย่ามองข้ามนะครับ ถ้ายิ่งมันเจอ แดดมากๆเนี่ยฮะก็ จะ ช่วยให้มันระเหยไอน้ำได้เพราะมันร้อนบวกกับน้ำเย็นๆมันจะช่วยทำให้เกิดความชื้นสัมผัสได้ดี เนี่ยสังเกตนะครับชั้นอื่นไม่แตะต้องครับแตะต้องชั้นเดียวชั้นที่บ้าใยนะครับชั้นอื่นไม่แตะต้องนะนี่ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ การดูแลเห็ดไม่ใช่ว่า จะดูแลกันแบบเวลาติดดอกหรือไม่ติดดอกจะดูแลเหมือนกันทุกชั้นไม่ใช่นะครับมันต้องดูอาการเฉพาะจุดเฉพาะบางจุดนะว่าตรงไหนมีปัญหาแก้ตรงนั้นนะ ตรงไหนไม่เป็นปัญหาไม่ต้องไปแตะต้องนะครับไม่ต้องแตะต้องเขา เดี๋ยวก็รอเวลาเดี๋ยวเขาก็ ออกมาของเขาเองนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูชั้นนี้อีกทีดีไม่ดีนะครับมันอาจจะติดเม็ดพร้อมกับ แผงอื่นก็ได้นะ ชั้นบนก็ความชื้นดีอยู่นะครับ มันชอบติดเม็ดในสภาพชั้นเพาะที่พอหมาดนะครับเห็ดฟาง นะชั้นเพาะที่พอหมาด จะติดเม็ดได้ดีติดดอกได้ดีครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ หลังจากรดน้ำอะไรเสร็จก็เปิดระบายอากาศสักครู่หนึ่งถ้าไม่มีลมนะ ก็เปิดระบายอากาศสักครู่หนึ่งแล้วก็ทำการปิดโรงเรือนตามปกติรูจั่วนะครับหน้าหลัง ด้านข้างด้านที่ติดด้านบนนะครับเปิดไว้ให้ครบถ้วน ส่วนรูไหนที่มันตรงกับชั้นเพาะนะครับหาผ้าลามเนี่ยนะครับมาทำเหมือนผมก็ได้ก็จุกมันเข้าไปซะ กันลมที่มันจะกระทุ้งเข้ามา โดนชั้นเพาะของเราโดยตรงนะครับ ก็ปั้นๆหน่อยเนี่ยมีลมเย็นๆนะ ผมก็ปั้นๆแบบนี้นะแล้วก็ยัดเข้ามา ก็ช่วยได้เยอะครับ ก็จะเป็นลมเย็นเอื่อยๆเข้ามาครับจะไม่เป็นลมที่พุ่งกระแสตรงเข้ามาชนตรงนี้นะ ก็ช่วยได้เยอะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพามาชมตอนเห็ดโตอีกรอบนึง ส่วนเห็ดกองเตี้ยนะครับก็ติดเม็ดรุ่นๆราวคราวเดียวกันนี่แหละ นะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมนะครับตอนนี้ก็อยู่กับ EP กับโรงเรือนเห็ดฟางกากดินล้วนกันก่อนนะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ